สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยืนยัน ไร้มือที่สาม เปิดใจครั้งแรกเวียร์ตอบชัด ปมเลิกเบลล่า ไร้มือที่สาม ล่าสุด สิบห้า ธันวาคม หกสี่ นักแสดงหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้พาสุนัขตัวโปรดมาออกงานที่เดอะมอลล์บางกะปิ พร้อมเปิดใจครั้งแรกปมรักร้าว เบลล่าราณี โดยเจ้าตัวระบุว่ากับเบลล่าเรามีการคุยกันมาแล้ว บางทีคนเราคุยกันรู้จักกัน ก็ปรึกษากันตลอด เราคุยกันปรับสถานะเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกัน เรื่องทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ไม่มีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้น บางทีเราอยู่ในสถานะที่เป็นพี่น้อง อาจจะดีกว่าและแฮปปี้กันแบบนี้ ถามว่ารู้สึกเสียดายเวลาไหม เราไม่เสียดายที่รู้จักกัน ได้เรียนรู้กัน ต่างคน ต่างเปลี่ยน ในความคิดกัน สอนกันไป เรื่อยๆ ซึมซับกันมาอนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่ควรใช้คำว่าทำใจอะไรหรอก เหมือนพูดมาตลอดว่าคุยกันแล้ว ส่วนเรื่องมือที่สาม ไม่มีแน่นอน ไม่รู้ว่าจะคุยทำไม หลายคนก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเชื่อมโยงได้ขนาดนี้ มันไม่มีอะไรเลย เราเสียใจ คนไปโยง หลายคน ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง เรื่องไปเช่ารถก็ไม่มีใครเกี่ยวข้องจริงๆ ถามว่าอยาก move on ไหม ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เป็นตอนนี้มันดีอยู่แล้ว ผม move on ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ มันต้องก้าวข้ามไปข้างหน้า ถามว่าตอนนี้เป็นยังไง ก็เรื่อยๆ มีคนเข้ามาคุยบ้างแล้ว เป็นคนนอกวงการ รายละเอียดขอเป็นเรื่องส่วนตัว เราไม่ได้ทะเลาะกันกับเบลล่า ยังคุยกันปกติ กดไลค์ปกติ เข้าใจว่ามีคน support เรา เชื่อว่าทุกคนเสียใจ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ และให้กำลังใจเราสองคนต่อไป ส่วนเรื่องการติดตาม ไอ จี เบลล่า ก็กดไลค์ปกติ ความรู้สึกต่อเบลล่าก็ยังรู้สึกดีๆให้กัน คุยกันเป็นพี่น้องกัน มีติดต่อกันบ้าง คุยเรื่องน้องหมา ส่งรูปให้คุณแม่ดู ถามว่ามีลุ้นกลับมาขอคืนดีไหม ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต อยากบอกทุกคนว่า ต่างคนต่างอยากหาคำตอบ ไม่ต้องหาคำตอบหรอกครับ มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคน ตกลง เป็นไปด้วยดี ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจเราสองคนมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ